ชอบแอนบอยเพราะความคิดการเป็นผู้นำและความคิดหลายอย่างในการทำงาน ตอนนี้แอนเคลียร์แบบ แอนต้องเคลียร์คิว เพราะว่าเดี๋ยวมีพี่พี่โต้งมาดูแลคิวให้แอนตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไป ซึ่งใครจะติดต่องานก็คือติดต่อผ่านพี่โต้งได้ทั้งหมดเลยนะคะ ตอนนี้แอนจะไม่จะไม่ได้ดูแลช่วยแล้ว เพราะว่าแอนไม่มีเวลาเลย แล้วก็ เอ่อติดต่อผ่านพี่บอยก็ได้อีกอย่างหนึ่งแต่พี่บอยก็จะแบบ ไม่มีเวลาไง เฉพาะงานตัวเองก็เยอะแล้ว ก็เลย ทีแรกว่าจะดูแลช่วยกัน แต่มันไม่ไหว มันก็ต้องให้ให้พี่เขามาดูแลช่วย ซึ่งพี่โต้งก็ เก่งนะคะ รู้จักกับแอนมานาน นาน นาน นานจริง แล้วก็ดูแลศิลปินแบบหลายคน เขาก็จะเขาก็จะดูแลใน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 ส่วนของ ในส่วนของเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ รายการ งานคอนเสิร์ตรีวิวพรีเซนเตอร์พวกนี้มันจะเข้ามาเยอะหน่อยนะคะ ช่วงนี้ ก็จะมีแบบรีวิวเยอะพรีเซนเตอร์เข้ามาด้วย อืม ขออนุญาตพูดภาษากลางนะคะ เพราะว่า ส่วนมากคือ ทุกๆคนอยู่ อยู่แบบภาคใต้ อยู่อยู่ภาคเหนืออยู่อะไรเงี้ยเยอะ เหมือนเข้ามาแล้วออกไม่ได้ ขอบคุณค่ะ แตงมาแล้วเชียวเดียว หนูต้องไปดูเสื้อผ้าให้คุณลุง ไลฟ์วันที่สามสิบนี้ ลืมว่าวันนี้ อยากเข้าไปไอเนี่ยเซ็นทรัลลาดพร้าวอ่ะ มันมันมันมีที่จอดรถไหมหรือว่าเราเราต้องจอดที่ยูเนียนที่เดิม กระเป๋าที่ส่งไปให้ ได้รับแล้วค่ะ หนูหนูถ่ายรูปไว้อยู่ ว้า อรดีแบนพร้อมลุยขอบคุณอานนท์ค่ะ เมื่อคืนส่งคิวให้ ก็ถือว่า เดี๋ยวเดือนนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเดือนหน้าเราจะแบ่งแบ่งกัน มอมอ พี่นุไม่ได้ดูแล้วค่ะ